ตอกย้ำข่าวรีเทิร์น เล่นเอาหลายคนจับตามองไม่น้อยสำหรับความสัมพันธ์ของมิย่าพิชชาลูกสาวของพีททองเจือกับอชิอชิรวัตรลูกชายของโบชยดาฟลุกเกริกพลที่ถูกมองว่าหรือคู่นี้จะกลับมาคืนดีรีเทิร์นรักกันแล้ว หลังมีโมเมนต์กลับมาสนิทสนมกันอีกครั้ง ล่าสุด ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แม่โบชยดาก็ได้ออกมาเผยภาพบรรยากาศปาร์ตี้วันเกิดอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีของอาชิตซึ่งก็มีคนในครอบครัวและเพื่อนๆมาร่วมงานกันอย่างอบอุ่นซึ่งก็มีคนสังเกตเห็นมิย่ามาร่วมจอยด้วยงานนี้แม้ในรูปรวมจะไม่ได้อยู่ใกล้เคียงกันแต่ก็มีช็อตที่ทั้งคู่มาอยู่ใกล้ชิดกันเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมุ้งมิ้งไม่เบา และเมื่อเข้าไปส่องความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมของอาชิก็พบว่ามิย่าได้เข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดให้ฝ่ายชายด้วยว่า Happy Birthday คอ พี ซี เอช ไอ ทำเอาแฟนๆถึงกับลุ้นว่าหรือว่านี่จะเป็นการตอกย้ำข่าวการรีเทิร์นรักของทั้งคู่ ส่วนทั้งคู่จะมีความสัมพันธ์อยู่ในสถานะไหนก็คงต้องรอดูกันต่อไปแล้วล่ะค่ะ ภาพจาก อินสตาแกรม บี โอ เอ ซี เอช ไอ ไครวัต เอ็ม ไอ วาย เอ ที เอช โอ เอ็น จี ซี เอช ยู เอ